เกาะกง เมืองแฝดของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ในอดีตกัมพูชาเป็นเมืองขึ้นของสยาม ในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในหลวงรัชกาลที่สี่ ทรงมีพระบรมราชโองการให้ตั้งเกาะกง ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเมืองตราดขึ้นเป็นเมืองใหม่ ปรากฏในหมายรับสั่งมีบางช่วงบางตอนว่า ขุนสารประเสริฐรับพระบรมราชโองการใส่เกล้าทรงพระกรุณาโปรดเกล้าสั่งว่าเมืองนางรมโปรดเกล้าให้เรียกว่าเมืองประจวบคีรีขันธ์กับที่เกาะกงนั้นโปรดเกล้าให้เรียกว่าเมืองปัจจันตคีรีเขตเมืองปัจจันตคีรีเขตเป็นเมืองที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นเมืองคู่กับเมืองประจวบคีรีขันธ์อยู่ในเส้นรุ้งเดียวกันเพื่อเป็นยุทธศาสตร์ในการป้องกันอ่าวไทยแต่ในยุคล่าอาณานิคมสยามได้เสียจังหวัดตราดและพื้นที่ส่วนใหญ่ในลาวและกัมพูชาจนมาภายหลังได้รับเมืองตราดและเกาะทั้งหลายภายใต้แหลมสิงห์ไปถึงเพียงเกาะกูดคืนมาเท่านั้นทำให้คนไทยบนเกาะกงบางก็ย้ายมาอาศัยอยู่บนแผ่นดินสยามแต่ก็ยังมีบางส่วนอาศัยอยู่จนถึงปัจจุบันหรือที่เรียกว่าคนไทยพลัดถิ่นเกาะกง